หนึ่ง สองพร้อมยังคะอ๋อพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม โอ้โหนี่ขนาดคนไม่สบาย นี่ค่ะดูผิวหนังหน่อย หายใจทางผิวหนังหรือเปล่าอ้าวโอเค คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ ใครว่าคุณพี่นาที พลังปอดใหญ่และยาวที่สุดขอเสียงปรบมือเลยค่ะ โอ้โห 55,000 เสียง เดี๋ยว ไปจ่ายให้หน้าม้าคนละ500กันเองนะคะอ่ะใครว่าน้องพิมพ์พลังปอดใหญ่และยาวที่สุดขอเสียงปรบมือเลยค่ะ อ้าวหน้าม้าหายไปไหน อ้าวโอเคมา
โอเคเอาพูดชัดๆเลยดังๆเลย
โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โอ้โห ต้องให้คุณพี่เขามารับ เราให้เวลาอีก5 วินาที แกล้งผู้ใหญ่ไปนิดหนึ่งนะคะ
ใช่เมีย3ลูก4คุณสามารถดูแลส่วนไหนก่อนได้ฮะ
อ๋อไม่เป็นไร
ลูกหรือเมียเขาดีคะ
เริ่มรู้สึกว่าดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ
คุณครับเราต้องแบ่งแยกวันขี้วันคู่คุณชอบวันไหนครับ
เขาแน่ใจเหรอคะว่าจะมีวันขี้วันคู่อะค่ะ
มันต้องมีฮะ
คุณเหลือแค่วันเดียวจริงๆเขาเอาไปแล้วค่ะคนนึงเนี่ยได้2 วันจริงๆเขาเหลืออีกวันหนึ่งสำหรับกิ๊ก
ถ้าเกิดมีคนที่สี่อีกรับรองได้มีวันสุดท้ายเท่านั้นค่ะก็คือไม่เหลือแล้วนะคะ
ไม่เหลือแล้วเป็นวันสุดท้ายของชีวิต
ใช่ค่ะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตทันทีนะคะเพราะว่าบอกแล้วว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์นะดูบทเขาเรียกบทสรุปของแรงเงาหรือเปล่า
ถูกต้อง
นะเพราะฉะนั้นนะคะมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า
ผมเป็นผอ
เขาบอกอะไร
แต่ว่าไม่ใช่ผู้อำนวยการนะครับผัวอีมัน
โอ้ย ไม่เลือกไม่เลือกไม่เลือก
นี่บอกชื่อภรรยาแล้ว
ใช่ครับผมผัวอีใช่ฮะ
พอแล้วค่ะ
แล้วดูต้องเป็นสวนะสวย
สวเพียบนะฮะ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะของเราหนักมากเลยนะ
ไหนคุณจะแจกอะไรแป๊บนึงก่อนจะไปถึงชิ้นใหญ่ที่จะแจกข้างหลังนี่ก่อนมา
เรามีของรางวัลเล็กๆนะคะที่เขาบอกว่านี่เตรียมมาให้โดยเฉพาะเลยลูกค้าท่านใดอยากจะได้รับ นี่ของรางวัลนะคะ
เดี๋ยวช่วยถือ
ของสัมมนาคุณของเราค่ะจากอีโคนาติกนะคะ
โคนาติกของเรานะคะอยากจะบอกว่าอยากจะได้สีไหนระหว่างสีชมพูนะสดใสนะกับสีเทาที่ดูสุขุมนุ่มลึกนะ
เป็นกระเป๋าถือนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้เลยท่านใดอยากได้ค่ะมาหน้าเวทีกันเลยเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ
เริ่มจากเล็กๆกันก่อนเลยนะคะ
เล่นเกมผมว่าถ้าเอาง่ายๆบัตรประชาชนผมว่าทุกคนในนี้มีหมดเอาไหม
จริง
เอาไหมเอาสีตัวเลขไหม
อ่ะเอาอีกเพิ่งเอาดีกว่า50 ปีแสงทอง
อ่าฮะ
เออ
ใครอายุ50งั้นเหรอ
ใครมีเลข 5กับเลข 0ติดกันไง
ถ้า มีเลข ใช่5 กับ0 ติดกันสิ
คุณใครมีเลข5 กับเลข10ติดกันมันจะเป็น510นะ
คุณไม่ใช่ปอ510กรุงเทพนะคะ
ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราขอเป็น 50 ดีกว่า
5 0 ติดกันนะ
ครับ
ไม่ใช่0อยู่หน้า5อยู่หลังไม่ได้นะ
ไม่ได้
ต้อง5กับ0ติดกันเท่านั้นนะคะวันนี้ท่านใดนะที่อยู่ในงานนี้นะคะกำลังเดินผ่านไปผ่านมาวันนี้ค่ะเรามาเรียกน้ำย่อยนะคะมารับกระเป๋าสุดเก๋ตรงนี้เลยนะมีบัตรประชาชนไหมคะลองสำรวจในกระเป๋าสตางค์ของท่านดูค่ะว่าบัตรประชาชนของเราเนี่ยมีเลขหลักใดนะที่มีเลข5กับเลข0ติดกันบ้าง
ครับ
มีไหมคะ
ดูง่ายๆเลยนะ
ด้านหลังด้านในด้านซ้ายด้านขวาค่ะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะคะ
ของรางวัลตรงนี้เลยนะ
ผมเชื่อว่า
มาด้านนี้เลยมาเล่นเกมกันมีของรางวัลแจกให้นะคะ
ครับ
บัตรประชาชนค่ะหยิบขึ้นมานะคะไปทำมาแล้วอย่าเสียประโยชน์บางคนโหทำมา
ที่บอกว่า
ผมเชื่อ
นี่แบบ
iPod 2
ว่านะฮะผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้นะครับพกบัตรประชาชนมาหมดนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันครับทุกท่านครับที่ได้ยินเสียงผมนะครับหยิบบัตรประชาชนหยิบบัตรประจำตัวประชาชนขึ้นมาครับเดี๋ยวผมจะมีเกมสนุกสนุกให้ทุกคนได้เล่นกัน
ตอนนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อยากได้ไหมครับ
เห็นไหมคะเห็นทางนั้นไหมคะน้องบอกว่าแม่เดี๋ยวลองใส่ซิว่าเลขมี5กับ0ไหมมีไหมลูกมีไหมลูก
มีแล้วเดี๋ยวมาพี่มา
อุ้ยมีแล้วมีอย่าเพิ่ง ถ้าใครมีนะเดินมาเลย
เลข 5เลข5อยู่หน้าเลข0อยู่หลังมาเลยพี่มาสิ
ใช่ ไม่ใช่อายุ50 คนเดิน
ไม่เอาอายุนะไม่เอาอายุนะ
คุณอย่าดูลูกค้าสิคะ ลูกค้าเกรงจะกลัว
ลูกค้าบอกว่า
<laughs> พี่จ๋า
ฉันไม่มี50ฉันผิดไหม
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่มาหลอกหนูข่าวนี้แล้วพี่ก็หาเอามาแล้วมา
มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย
50 ติดกัน
เดี๋ยวก่อน
เอา 50 ติดกัน
ค่ะ
50ติดกันอะ
เอาติดกัน
เอาติดกันเดี๋ยวในเดินสำรวจนิดนึงสำรวจกันหน่อย
พี่ไม่แน่ใจอ่ะดิฉันดูให้
เอา5กับ0 ติดกัน
ว่าเป็นอย่างไรนะคะ
มีไหมฮะ
พี่เขามี50ถึง2ตัว
โอ้โหอย่าเพิ่ง 50ส่งตัวนะ
เฮ้ยจริงเหรอ เออว่ะ50 50ด้วยอ่ะและนี่ก็ 510เขาก็มีเอาสิอ่ะ
เขาถามว่า เราจะเอา 510 เขาก็มี
โดนหมดต้องแจกอยู่แล้วมามี พี่ครับบัตรประชาชนนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่เขาเอาแบงค์50มาเลย
ครับผม
บัตรประชาชนนะคะมีเลข 5เลข 0ติดกันเหมือนพี่ท่านนี้นะคะ
ครับผม บัตรประชาชนฮะ อ่ะ
บอกตรงว่า50นี้แบบสองแบบเบิ้ลเลยนะ
double ฮะ
เซอร์ไพรส์มาก
ครับผมเชิญด้านบนครับนะในวาระนะครับ
เชิญขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ MC สาวสวยนะเป็นคนแจกของรางวัล
อันดีแบบนี้ ใช่แล้วนะฮะในวาระอันดีแบบนี้นะครับครบรอบนะครับแสงทองอิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับครบรอบ50
ค่ะ
ปีนะครับเราเลยเลขนี้นะครับมันเป็นเลข lucky number ในการสุ่มหาผู้โชคดีครับ
ใช่อันนี้ประกบเลยนะเรียกได้ว่าเบิ้ลแบบนี้เดี๋ยวเรามอบของรางวัลได้นะคะ
อ่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับมานี่ครับไหนผมชม
เชิญฝั่งนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเรามอบรางวัล
มาฮะ
เดี๋ยว
ให้ก่อน
มอบของรางวัลให้ก่อนนะคะรับเลยนะคะ
เดี๋ยว
ยิ้มหน่อยยิ้มนิดนึงเนาะ
อ้าวอ้าว
ช่างกล้องพร้อมไหมเอ่ย
เดี๋ยวก่อนนะ ช่างกล้องพอไหมคะ
เอาเลยเอาเลย
ยิ้มนะคะยิ้ม
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณมากนะค
ขอบพระคุณ
ะ
ะ
มากนะครับนี่ผู้ชายสีเทานะฮะสำหรับผู้หญิงนะครับชื่อนางสิริรัตน์นะครับอายุสิริรวมแล้วปีนี้54
ขอบคุณจริงๆนะคะ โอ๊ย
ปีพอดีนะครับเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีท่าม่วงอำเภอท่าม่วงครับ
บอกว่าไม่พูดไม่มีใครรู้นะ
คุณจะไปบอกที่อยู่เขาทำไม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนตามไปนะสาวขนาดนี้
แล้วตามไปปล้นกระเป๋าทำยังไงเนี่ยคุณ
นะครับ ถามว่ามี 50ไหมมีนะครับนี่ครับ
เฮ้ยได้
501ได้ผมให้นะ
ให้จริงๆ
50มีมาสิขึ้นมาครับ
อยากจะบอกว่าอยากจะให้ตั้งแต่แบงค์50แล้วล่ะ
มาเลย <laughs> ต้องยอมเขาอะ
จริงๆ <laughs> มีไหม50ทุกคนบอกว่าฉันก็มีเยอะด้วย
ครับผมถ้าแบงค์ 50นะครับแลกไม่ได้นะครับแต่ผม
อ่ะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ยังปล่อยผมอยู่เลยพอขึ้นมารับของปุ๊บมัดผมสักนิดนึงเนาะอ่ะ
จะถ่ายรูป
เสริมแบบเบาๆนะคะ
เขาบอกว่าทางด้านล่างเนี่ยบอกเขาผิดบอกว่าให้มีแบงค์50แต่จริงๆ
อ๋อ
ใจจริงนะหนูอยากจะบอกว่า
แล้วหมายถึงบัตรประชาชนนะคะ
เมื่อกี้หนูเห็นวิ่งแบงค์50มาปุ๊บหนูบอกตรงว่าหนูอยากจะลงไปให้เลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรของจะเป็นของคุณพี่อยู่แล้วนะยัง
ครับ
ค่ะ
ไงก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยนะคะอ่ะยิ้มหน่อยนะคะยิ้มหน่อยนะคะยิ้ม
อ่ะ ครับ ครับผมนิมนต์เลยฮะ เอาเลยนะครับและนี่ก็คือผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีเลข5 กับเลข0 ติดกันนะฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณมากครับเรายังมีแจกอีกถูกไหมคุณ
ใช่มีแจกอีกแน่นอนค่ะ
อ่ะมาเลย มาเลยฮะมาเลย
เรียกว่าเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในส่วนของของรางวัล
ครับ ของรางวัลมีอีกแล้วอันนี้
ตรงนี้เลยนะเรียกได้ว่าเรียกน้ำย่อยกันอีกสักรอบหนึ่งอ่ะแต่ว่ารอบนี้นะ10
ครับ
คน
10 คน
10 คนเอาเกมอะไรดีอะ
ทำอะไรดี อยากทำอะไรอ่ะ
น้องๆบอกว่าเดี๋ยวเสร็จผมไม่เป็นไรเมื่อกี้เกมนะต้องผู้ใหญ่เล่นไงมีบัตรแต่เกมนี้เราให้เด็กเอาใจเด็กกันนิดนึงนะ
อ่ะมา
10 ท่านนะคะจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เชิญหน้าเวทีเลยค่ะ
เชิญเลยนะ
แจกให้หมดเลยค่ะ10 ท่านนะคะ
เดี๋ยวก่อนลูกหนูไปแอบตรงนั้นเดี๋ยวพอได้ของรางวัลวิ่งมาไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นอยู่ใกล้ๆเวทีไว้นะลูกนะ
ไม่ใช่ผมจะบอกว่าถ้าน้องเขาวิ่งมาน้องเขาก็ไม่ได้ลูกโป่งสิเขาต่อคิวกันอยู่
เดี๋ยวเราจะต้องดูกันว่าระหว่างของรางวัลของเราเนี่ยกับลูกโป่งอันไหนน่าสนใจกว่ากัน
ครับ ครับ อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันใครมาหน้าเวทีแจกเลยลูกอ่ะมาเลย
ใครวิ่งถึงก่อนให้เลย
มาเลยอันนี้อ่ะมาแจกไปก่อนเลยอ่ะให้อ่ะมา
เดี๋ยวก่อนน้องบอกว่าผมรออยู่นานเร่งมานานอ่ะเอาเร็วเอาตอนนี้แย่งกันแล้วนะเอา
แจกเลยอ่ะคนที่สองให้เอามาเลยอ่ะ
10 คน10 คนเท่านั้นลูกเอาเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว ตอนนี้บอกแล้วไงว่าเราจะแย่งลูกค้านะคะลูกโป่งฝั่งนั้นโล่งจ๋อยมีจ๋อย
ครับผม ฮะ เป็นไงล่ะ
ไหน10 คนยัง10
โอ
คนยังลูก 10 คนยังนับกันเร็วนับกันเร็ว
้
เด็กผู้ชาย
9 9เอา
ครบแล้ว10 คนนะคะขึ้นมาเลยค่ะ
ไหนดูซิไหนดูซิ
อย่าเพิ่งในที่สุดเราก็หลอกล่อขึ้นมาสำเร็จนะ
ใครลงจะตีให้ดูนะมันนี่สิมันนี่สิ
นี่เราจะมาเล่นเก้าอี้ดนตรีกันหรือเปล่าคะ
อย่ามา50 คนหรือยังครับน้องครับอย่ามาครับอย่ามาฮะ
เด็กๆเต็มเลย เดี๋ยวก่อนนะคะดิฉันขอถามนิดหนึ่งนี่คืองานฉลอง50 ปีแสงทองหรือว่างาน
จัดไปครับผมอย่าไปหยุดแฮะสำหรับรอบนี้นะครับเพียงเท่านั้นครับอย่าไป
จัด
โอ้ย
เวทีจะถล่มกันเลยค่ะตอนนี้
เต้นหนักๆเต้นหนักๆเร็ว
เอาไว้
ดิฉันขอยืนคนละฝั่งก่อนนะ
เฮ้เฮ้
ใส่ไม่เต็มไม่ให้นะ
ไม่ได้ครับห้ามลงเด็ดขาดนะฮะตอนนี้ถือว่าหลวมตัวขึ้นมานะฮะ
เต้นเลยลูกใส่สเต็ปหนักๆเร็วสเต็ปหนักๆไปเลยลูก
เอ้ย ยังไง
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
ไป วู้ ดูไว้นะฮะลูกหลานใครนะครับผมจำหน้าไว้ดีนะในอนาคตก็อาจจะเป็นนักแสดงหรือว่านักเต้นก็ได้
ไม่แน่โตขึ้นมาอาจจะเป็นแดนเซอร์ให้กับ PSY นะคะ
หรือว่าโตไปจะเป็นนี่นักขี่ม้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวบิ้วก่อนบิ้วก่อนลูกบิ้วเต้นหน่อยลูก
พี่ครับพี่ครับ
หนูยืนได้หล่อมากยืนแบบไม่สะท้านเลยลูกไม่เป็นไร
แล้วพี่หันมาถามผมว่าพี่ครับผมไม่เต้นผมเต้นไม่เป็นผมลงได้ไหมครับ
อันนี้บอกไม่เป็นไรลูกทุกอย่างเรียนรู้ได้หน้างาน
ครับผม
ขอแค่กล้าแสดงออกขึ้นมาบนเวทีก็โอเคแล้ว
ไม่ยาก ไม่ยาก ถ้าหนูเป็นครั้งแรกนะครั้งที่สองหนูเป็นยาวเลยของเนี้ยพอหนูได้ครั้งแรก
คุณหมายถึงอะไร
เต้น
อ๋อโอเค
แล้วหนูรู้สึกเพลินไปกับมัน
ค่ะ
เพลินมากสนุกมาก
คุณแน่ใจว่านี่คือเต้นค่ะ
อันนี้พูดออกมาจากประสบการณ์จริงนะคะ
ใช่ตอนเต้นครั้งแรกสนุกมาก
ใช่
เอาล่ะเดี๋ยวแจกของรางวัลให้
ฟินเวอร์
แจกของรางวัล
น้องเลย
มา
กันเลยเนาะ
แจกของรางวัลกันดีกว่าสิบอันป่ะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนน้องๆบอกว่าเต้นเสร็จแล้วไม่มีเสียงปรบมือหรอขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครั บเอาไป พี่แจกให้เลยจ้าอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะครับ
ปรบมือให้กับนะคะเด็กๆของเรานะ
ขอบคุณครับ
10 คนเลยนะเต้นกังนำสไตล์
นี่ครับลูกนี่ครับอยู่นี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวก่อนน้องบอกแล้วผมเตี้ยไปหรอมองไม่เห็นผม
<laughs> ไหนน้องครับเดี๋ยวมายืนรวมกันตรงกลางนะครับผม
ใช่
นะครับ
ยิ้มสู้กล้องยิ้มสู้กล้องอะยิ้ม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะน้องๆน่ารักมากๆขึ้นมาร่วมสนุกกับเราเต้นเวทีแทบพังดิฉันยืนแทบแบบว่า
ใช่ บอกแล้วค่ะว่านะคะทางนู้นนะคะ
ไม่นิ่งเลยดิสั่นค่ะ
บอกว่าได้พักมือ บอกว่าไม่ต้องปั๊มแล้วตอนแรกทำไม่ทันแต่ตอนนี้บอกว่าอุ้ยโล่งขึ้นเยอะเลยค่ะได้พักบ้างเมียนกล้ามขึ้น
โอเคค่ะนะคะแต่ว่าตอนนี้ของรางวัลยังไม่แจกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงด้านใน
นะฮะ